ตอนนี้ช่างคูณก็ กำลังใส่ตัวใหม่เข้าไปนะครับ เดี๋ยวเราก็ต้องเข้าไปแก้ IP กล้องอีกนะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูที่เครื่องบันทึกกัน นี่นะครับ จะมีไฟออกมานะครับ โอเคแลนกับพริบ อ่ะประกอบไปก่อน สายต้องแย่ ครับ เดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะครับว่า กล้องกลางคืนภาพสีเป็นไง นี่เสียบอะแดปเตอร์เข้าไป แย่ไม่เข้าเลยครับรู ต้องควรแย่หน่อย พอเสียบปุ๊บนะครับ นี่นะครับจะมีแสง นะครับก็ตอนนี้เซ็นเซอร์ก็จับได้ครับกลางวันอยู่ ก็ดับไปก่อน เดี๋ยวพอมืดแล้วก็จะมีแสงออกมานะครับ นี่ก็เป็นตัวเก่า เทียบกันหน่อย